สวัสดีครับ ขี้คุยเอง เรียกว่าเป็นแมตช์ที่ทำให้หลายคนผิดหวังอีกรอบนะครับ สำหรับน้องวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักแบดมินตันชายเดี่ยวของประเทศไทย และเป็นแชมป์โลกคนล่าสุด และเป็นมือวางอันดับ 5 ของโลกในปัจจุบัน ที่ต้องมาพบกับ RasmusGEMKE นักแบดมินตันจากประเทศเดนมาร์กเจ้าภาพ ซึ่งปัจจุบันเป็นมือวางอันดับ 23 ของโลก ถ้ามองเรื่องมือวางแล้วอาจจะดูห่างไกล แต่จริงๆ แล้ว RasmusGEMKE ก็เป็นนักแบดฝีมือดีของประเทศเจ้าภาพครับ เปิดเซตแรกวิว กุลวุฒิเล่นไม่ค่อยออกนะครับ ถูกทิ้งห่างไปถึง 11 ต่อ 5 แต่รูปแบบเกมก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่สุดท้ายก็พลาดท่าแพ้ไป 15 ต่อ 21 เปิดมาเซตที่ 2 วิวเล่นได้อย่างมั่นใจ ออกลูกได้อย่างแม่นยำ RasmusGEMKE เริ่มเสียเองเพราะอยากได้แต้ม สุดท้ายวิวพลิกกลับมาชนะ 21 ต่อ 15 เปิดเกมตัดสินเซตที่ 3 ต่างคนต่างตั้งใจเล่นอย่างมีสมาธิ แลกกันแต้มต่อแต้มแบบใจเย็น แต่สุดท้ายน้องวิวก็มาทิ้งห่างด้วยคะแนน 18 ต่อ 14 จนทำให้กองเชียร์ชาวไทยใจชื้นว่าวิวจะสามารถเก็บ RasmusGEMKE และผ่านเข้ารอบ 16 คนสุดท้ายไปได้ แต่ด้วยแรงฮึดของนักแบดประเทศเจ้าภาพนะครับ ทำให้ RasmusGEMKE กลับมาทำแต้มแบบเรียกว่าม้วนเดียวจบก็ว่าได้ พลิกกลับมาชนะน้องวิว กุลวุฒิไปด้วยคะแนน 21 ต่อ 19 ทำให้น้องวิวตกรอบแรกรายการเดนมาร์กโอเพ่นที่เจ้าตัวนั้นเป็นมือวางอันดับ 4 ของรายการนี้ครับ